อ่าสวัสดีครับ เมื่อคืนน้องกายเป็นไข้สูงมากก็เลย ต้องมานอนโรงพยาบาลกับแม่แอนนะครับ วันนี้ พ่ออินก็เลยต้องมาเยี่ยมนะครับ ตอนนี้ก็ถึงโรงพยาบาลละ เดี๋ยวเราไปเยี่ยมน้องกายกันนะ อ่ะกำลังเข้าโรงพยาบาลแล้วนะ เราก็มากันที่โรงพยาบาล เอ่อนครธน อ่าตอนนี้ลิฟต์มาแล้ว ไปชั้นหนึ่ง อ่า แต่แต่ก่อนที่ จะไปหาน้องกายนะ ก็ จะซื้อของ ขนมไปให้น้องกายก่อนซิว่ามีอะไร ให้น้องกายที่น้องกายชอบบ้างตอนนี้แล้วกัน เอานี้ด้วยขนมเส้นๆดูซิมีอะไรอีก ซื้อน้ำดีกว่าเอาห่อเล็กก็พอ เอาไปสองห่อ ได้ของเพียบเลย เดี๋ยวไปหาน้องกายแล้วนะ ดูซิมีอะไรบ้างเราซื้ออะไรให้ดีเนาะ เผื่อจะได้ไม่เบื่ออยู่โรงพยาบาล เอาอันนี้ดีกว่าบวกลบมีประโยชน์ อ่ะ เอาอันนี้อันหนึ่งอ่ะ ได้ได้ของเล่นมาเพิ่มอีกอย่างหนึ่ง ไว้ ให้น้องกายเล่นตอนอยู่โรงพยาบาลจะได้ไม่เบื่อ เนาะเป็นเป็นเลขด้วย เป็นเลขก็จะมีประโยชน์ด้วย เปิดไปแล้ว หลับกันหมดเลยเหรอ อ่าถึงห้องแล้วนะ หลับกันอยู่เหรอ ไม่หลับนี่แกล้งนี่ <laughs> อาจารย์เอ๋เอากาย นี่ป่วยหรือไม่ป่วยเอาเอานี่นี่นี่ซื้อของเล่นมาฝากด้วยอ่ะดูสิป้าซื้อของเล่นกับขนมมานะ อืม
เดี๋ยว
เออเอาขนมหรือของเล่นก่อน
ของเล่น
เอาของเล่นก่อนนั่นแหละว่าอยู่แล้ว
รีวิวอันนี้กล่องใหญ่
เออ รีวิววันนี้เลยเหรออ๋อขนาดป่วยยังจะรีวิวเลยเหรอฮะ
<laughs> สวัสดีป๊าป๊าหรือยังครับ
ยังจะรีวิวเลยเหรอลูกฮะเป็นไงบ้างหมอว่าไง
สวัสดี คุณหมอบอกว่าเป็นไข้หวัดธรรมดาค่ะ
โอ้ไข้หวัดธรรมดาต้องนอนโรงพยาบาลเลยเหรอเนี่ย
ใช่คือกลายเป็นไข้แล้วชอบชักแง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 กอย่างนี้ไง
ชักแงกๆเหรอ
ชักแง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 ก
จริงเปล่ากายชอบชักเหรอ
เออเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เป็นไข้ถ้าแบบเริ่มดูว่าทีท่าไม่โอเค
อ๋อ
หมอม้าก็จะพามานอนโรงพยาบาลแจ้งหมอไว้ก่อน
คืออย่างนี้ กาย กายเนี่ยเป็นโรคโรคประจำตัวคือถ้าไข้สูงปุ๊บ
จะชัก
ก็จะชักใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทีนี้ ถ้าเราดูแลไม่ดีอยู่ที่บ้านเราก็กังวลว่าจะชักใช่ไหมเราก็เลยมา
ใช่เพราะเวลาน้องชักทีเนี่ย ใจพ่อแม่เนี่ย
โอ้
ถึงแม้จะชักหลายครั้งจนชินแล้วแต่ก็ไม่โอเคอยู่ดี
เดี๋ยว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  มาถึงก็ก็โอ้
โอ้
กระจายแล้ว อะไรเนี่ยนี่ซื้อขนมมาให้ไม่สนเลยเหรอเนี่ยเนี่ยนี่นี่ฮะ ซื้อขนมมาให้นะ
สนไหม ไม่สนป๊าป๊า
ไม่สนแล้วเอ้ยนี่ป่วยจริงป่ะเนี่ยป้าเริ่มเริ่มสงสัยแล้วนะ
ไปนะ
กายเป็นไงปวดหัวไหม
ไม่
ไม่ เป็นยังไงบ้างอ่ะ
ก็ดี
ก็ดีเอาแล้วมานอนโรงพยาบาลทำไมห้องดีจัง
request ได้ว่าอยากนอนพื้นหรือว่าจะอยากนอนบนเตียง
อ๋ อ
แต่ว่าถ้านอนบนเตียงก็ต้องห่วงตกเตียงใช่ไหมคะ
นะ
ก็เลยบอกเขาว่าขอนอนพื้นดีกว่าสบายใจกว่า
อ่า โอเค อย่างมากก็ตกฟูกไม่เป็นไร
ไม่ตกไม่ตก
โอ้ยห้องสวยอะให้ดูห้องโอ้
กว้างมาก
ห้องมีลายการ์ตูนด้วยนะหมีแพนด้าเหรอกาย
ได้ใช่ไหมคะ
เออกับแบมบี้เหรอ
แบมบี้
นะ แบมบี้คือตัวอะไร
กวาง
กวางใช่ไหม
กวาง
นี่ไม่เห็นเหมือนคนป่วยแม้แต่นิดนึงฮะ
ทำการบ้านไปตั้งเยอะแล้ว
เหรอทำกันบ้านด้วยเหรอ
ทำแบบฝึกหัดทำแบบฝึกหัด
อยู่สบายเลยมาม่าก็เลยไม่ต้องทำงานเลยนอนนอนเล่นทั้งวัน
ทำนะมามาสั่งงานทางโทรศัพท์ ไม่ใช่นั่งนั่งนอนนอนนะ
<laughs> อ่า โอ้ไหนแล้วแล้วยังไงไหนของเล่นอันนี้ป้าบวกเลข
ไหนมามาตั้งโจทย์ให้
อ่า
อ่ะ
มันมีอ้าวหายไปไหนหมดแล้ววะ
กายพื้นมันลายมากเลย
อืม เออเออไปเล่นตรงขาวๆไหมลูก
<laughs> คือ คือมันกลมกลืน
อันนี้จะยิ่งแบบมองไม่เห็นหรือเปล่าหืม
เอาอะไรไหมนี่ไว้บนนี้ก็ได้
ค่ะ
อ่าไว้สีขาวไว้ฉากขาวๆบ้างอืม
ไว้บนนี้จะได้เห็นเลข
ป้าซื้อหลายอย่างเลยมีซาลาเปาหมูสับบิ๊กเปามามีขนมปังปิ้งด้วย
โอ้ยติดใจใช่ไหมวันก่อนมาม่าซื้อให้กิน
ขนมปังปิ้งอันนี้มีไส้กรอก
ไส้กรอก
ไส้กรอกมาแลกซื้อมาเหลือยี่สิบบาทอันนี้นี่เป็นขนมปังปิ้ง
ไก่กินไหม
เนยนมอ้าวกายจะกินไหมหรือกายจะกินไส้กรอกไหม อ่ะ ไม่สนเลยเหรอจะกินตัวเลขแทนแล้วใช่ไหมตอนนี้
ไม่สน คือกายอิ่มมากแล้วค่ะ
กายกินเยอะเหรอนี่ป๊าป๊าซื้อเลมาฝากเลยนะไม่รู้หมอจะให้กินได้ไหม
กินค่อนข้างเยอะ น้องกายไออยู่ป๊าป๊านี่
อ้าว
น้องกายไออยู่
ห้ามกินเหรอ
ห้ามกินสิคอกแคกคอกแคกคอกแคก
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวป๊ากินเอง <laughs> เออแล้วก็มีซื้อน้ำให้หม่าม้าด้วยหม่าม้าเฝ้าไข้จะได้
อืมขอบคุณค่ะน้องกาย
อืม
สรุปทำอะไรครับ
สิบเอ็ด
ฮะ
หนึ่ง
ไม่ใช่สิบเอ็ดอันนั้นเท่ากับ
เหรอ
เอออันนี้เท่ากับสิบเอ็ดที่ไหนล่ะ วางตะแคงดีๆสิ
เอาเหรอ
อืมวันนี้มันไม่อร่อยเหมือนวันก่อนว่ะ
เอาแล้วอันเนี้ยมาม่า
เหรออืม
อันนี้คูณกับบวก
อืมอืมกินมาสิ
นี่คูณกับบวก
กระบะ
นี่ ไม่ใช่กากบาทมันหน้าตาเหมือนกากบาทนี่นี่นี่ให้ดูก่อน อันนี้ตัวคูณอันนี้ตัวบวกนี่บวกนี่นี่ตัวบวกอันนี้ตัวคูณกายยังไม่รู้จักตัวคูณ
อ่ะบวกเหมือนกันก็ได้บวกสองที
ไม่ใช่สิมันเฉียงเฉียงอะเนี่ยเห็นปะ
อ๋อ
แต่ถ้าบวกอะ
นี่อันนี้ใครรู้บ้างมันคืออะไร
มันคืออะไรครับ
นี่
หมู
รู้ไหม คืออะไรรู้ไหม
ฮะ
คืออะไรรู้ไหมลูก
กายรู้จักไหม
ไม่
มันคือลูกคิด
ยก
ลูกคิดคือเครื่องคิดเลขคนจีน
ของคนจีนโบราณ
สมัยก่อน นี่หายากแล้วนะเนี่ยอืมเด็กสมัยนี้ไม่รู้จักแล้วอ่ะ
กายเล่นไม่เป็นหรอกดูสิเล่นดีดีเต้าแนวเต้าแนวเต้าแนวอยู่อย่างเงี้ย
มาม้าใช้เป็นมาเหอะ
ไม่เป็น
อ้าวอืมหาคนใช้เป็นยากแล้ว
รู้แต่ว่าแต่ละแถวมันคือ
อันนี้ใช้ปักปักอันนี้ใช้ปักปัก
แต่ละหลัก ใช้ปัดปัดเหรอ
อัน
อืมใช้ปัดปัด
นี้ปัก
ปัดเพื่อความสนุกใช่ไหม
อืม
จริงๆมันใช้คิดเลขได้นะ
ไหนอ่ะ
อื แต่เราใช้ไม่เป็นไงอืม
อืม กายกายจะไม่นอนกลางวันเลยเหรอครับ
ไม่
ไม่
นอนกลางวัน หนูไม่ชอบนอนกลางวัน
จริงเหรอโตเป็นผู้ใหญ่ละ
สรุปหายยังเนี่ยฮะ
คือไข้ขึ้นขึ้นลงลง
ฮะ
ไข้ขึ้นขึ้นลงลงค่ะ ตอนนี้เหมือนแบบกินยาลดไข้สูงอยู่ มันก็จะอยู่ได้สักประมาณหกชั่วโมง
ไม่ได้ยาลดไข้ธรรมดาด้วยเหรอเป็นยาลดไข้สูงเหรอ
ค่ะใช่ค่ะ คือ
เพราะทำไมใจตัวสูง
ไม่ใช่ คือคำว่ายาลดไข้สูงเนี่ยจะกินก็ต่อเมื่อไข้มากกว่า สามสิบแปดจุด
ฮะ
จุดสาม หรือจุดเจ็ดองศาใช่ค่ะ
อ๋อหมายถึงอุณหภูมิสูงใช่ไหม
ไม่สูง
แต่เวลากินมันก็จะคนละรอบกับยาพารา
สอง กินอยู่ไม่ต้องสอน
เวลา เวลาทานยาลดไข้สูงก็จะทานคนละรอบกับยาพาราเซตามอลลดไข้ธรรมดานะ
สูงค่ะ
พูดอะไรมาม่าพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย
น้องกายสรุป สรุปเล่นอะไรได้มั่ง
เล่นได้ทุกอย่างเลยใช่ไหมมีไดโนเสาร์ด้วยนะตอนแรกอะแต่แบบป้าว่าคือแบบเลขน่าจะมีประโยชน์กว่า
เล่นได้ทุกอย่าง ใช่ ไหนน้องกายมา
เพราะไดโนเสาร์เราเต็มบ้านเลย
กายมาตั้งโจทย์บวกเลขกันมานี่มามาตั้งโจทย์ให้อ่ะเจ็ดนี่นี่ เจ็ด บวก
ห้ามเกินหลักนะเนี่ย
ขอเลขสองหน่อย ขอเลขสอง
ตัวเลขมันมีอย่างละตัวนะ
สอง
เจ็ด
เฮ้ย
เจ็ดบวก
บวกสอง
สอง
เท่ากับสีแดง
เท่ากับ
เท่ากับเท่าไหร่
เท่ากับอยู่ไหน เท่ากับอยู่นี่อะ เท่ากับ เท่าไหร่กาย
อ่าแล้วกายไปหาตัวเลขมาเติม
หาคำตอบ
เอา เอา
เอา
เจ็ดไว้ในใจชูขึ้นมาสองนิ้วนับต่อจาก เอานับต่อจากเจ็ดที่อยู่ในใจเจ็ดแล้วลายเจ็ดแล้วแปดเก้า
อ่าบวกได้ด้วยนะอ่า
อ่ะ หาคำตอบเร็ว
เก้
เก้าเอา
ๆ
า
ไหน
นะโอ้โห โอ้ถูกต้อง
โอ้โห
ให้รางวัลกินนมหนึ่งกล่อง ให้รางวัลกินนมหนึ่งกล่อง
ไม่ใช่แล้ว รางวัลทำไมกินนมล่ะงงเนาะ
รางวัลตั้งเป็นดาว
ต้องเป็นขนมเนี่ย
รางวัลต้องเป็นดาว อ๋อ
อืม
อืม อ่าอ่าตั้งโจทย์ใหม่ เอ่อ ห้า
สอง ห้าบวกสี่
เออ เอามา เลขสี่อยู่นู่นอ่ะ
ห้า ห้าบวกสี่
ห้าบวกสี่ แล้วก็บวกอีก ได้ไหม
บวกสี่
อืม ไหน ห้าบวกสี่ได้เท่าไหร่ครับ
ห้าบวกสี่
เท่ากับ
เอา ห้าไว้ในใจชูขึ้นมาสี่นิ้วนับต่อจากสี่
เออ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 
นับต่อจากห้าที่อยู่ในใจห้าแล้วอะไรห้าแล้วหกเจ็ดแปดเก้า
พูดเหมือนเดิมทุกครั้งเลยนะ
เก้า
ใช่
อืม
เหมือนเดิ
เป็นแพทเทิร์น
ม
คุณครูคุณครูสอนมา
คุณครูสอนมา
ทำไมก็เหมือนเดิมอ่ะ
ต้องห้าแล้วอะไรด้วยนะ
อืมใช่อร่อย
คุณครูบอกว่าให้
ให้พูดอย่างนี้ใช่ไหม
ให้ไม่ต้องพูดว่าไว้ในใจแล้วไง
อืม
อืม โตแล้ว
รู้แล้ว
โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว
ยัง
อันนี้เครื่องหมายอะไรใครรู้บ้าง
เครื่องหมายตกใจ
ตกใจ
ไม่ใช่ นี่เครื่องหมายอะไรเครื่องหมายคำถาม
เครื่องหมาย เครื่องหมายคำถามหรือ question mark
อืมคำถามอย่างเช่นห้าบวกก็ห้าบวกสี่ได้เท่าไหร่ก็จะเป็นอย่างนี้
ห้าบวกสี่เท่ากับเท่าไหร่
อืม แล้วก็เอาอันนี้มาเติมแทน
นี่ถูกต้องนะครับ
อังอึง
สนุกมากเลยน้องกาย
หนึ่งบวกสอง
เมื่อเช้านะ อาม่ามาเยี่ยม นั่งอยู่สองชั่วโมงกายมัวแต่เขียนหนังสือไม่สนใจอาม่าเลย
จนอาม่ากลับไปแล้วใช่ไหมเพิ่งจะนึกได้ว่าอาม่ามา
จนอาม่า อาม่ากลับไปทำธุระแล้ว เดี๋ยวบอกว่าเย็นมาใหม่นะครับ
เอาสองไว้ในใจชูขึ้นมาหนึ่งนิ้วนับต่อจาก สองที่อยู่ในใจสองแล้วไล่สองแล้วสาม
อืม
เฮ้ยสามสามสาม
ไหนไหนไหน ไหน โอ้โอ้ไม่ต้องรีบขนาดนั้น ไม่ต้องรีบขนาดนั้น
โอ้
อืม โอ้ โอ้ อุ้ยใจเย็นๆ
อืม
ใจเย็นๆอ่ะ
อ่ะเก่งมาก เอารางวัลไป
อ่ะรางวัล
อืม
โอ้ชอบไหมยี่ห้อนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวเอา
รางวัลก็คือดาวสิ
อืม อันนี้ราง
รางวัลคือนม
รางวัลคือดาว
อันนี้อันดาวมันรางวัลเบเบธรรมดาธรรมดาอันนี้รางวัลพิเศษ
รางวัลคือนม
รางวัลพิเศษ
เอารางวัลพิเศษ
อ่า อ่านี่ไงรางวัลพิเศษ
นี่รางวัลพิเศษคือนม
แกะเลยเร็ว
แล้วบอกว่า
นำรางวัลพิเศษคือดาว
อ้าวเอามาคืนทำไมอ่ะ
<laughs> วางเก็บ ไม่ เมื่อกี้เพิ่งกินหมดไป
อ๋อ เอามาคืนเลยเหรอถึงจะเอามาคืนเลยเหรอ
<laughs> หืม
อันห้าบวก ห้า
ห้าบวกห้า เลขห้ามีตัวเดียวจะทำยังไง
เออ
หืม
ก็ใช้มือใส่
ใช้มือ อืม
แก้ว
มีค่ะ
ห้า บวกบวกเครื่องหมายบวก
เครื่องหมายบวกอยู่ไหน
เครื่องหมายไม่เท่ากับอ่ะ
ไม่เท่ากับ ไม่มี น้องไก่เอา
เครื่องหมายไม่เท่ากับก็มีเส้นแบบนั้นแล้วก็ตัดตัดใช่ไหม
อ่าอ่า ใช่ ก็คือมีเส้นผ่า ผ่าเครื่องหมายเท่ากับใช่ไหมครับ แต่ว่าในชุดนี้มันไม่มีให้มาไงลูก ที่มาม่าบอกว่าไม่มีเนี่ย หมายความว่าไม่มีให้มา
อ่ะจบคลิปได้แล้วยาวแล้วอืมอ่ะ
เออไปไปดีกว่า
bye bye เพื่อนๆหน่อยเร็ว
เออ มองกล้องด้วยเวลา bye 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 ครับ ทำหน้าจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ มองกล้องดีๆ ตั้งใจ อืม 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 อืม
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย